เรามาแวะกินข้าวที่ร้านโอ๋ล็อกกันก่อนนะคะ คนเยอะมากต่อแถวช่ำเข้าไปก่อน อันนี้ผัดเรือโป๊ะนะคะ น้อยมากทุกคนได้มาประมาณไม่ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชิ้นนับได้เลย ก็อันนี้ตัวเด็ดตัวดัง ยำสามไข่ น่ากินว่ะ มีไข่ปลาริวซิลริวกิว ไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปู น่ากินมาก อีกอย่างที่เราสั่งนะคะก็คือโป๊ะแตก ก็ฉ่ำอยู่ เดี๋ยวชิมก่อน อยู่ที่สนามบางแสนนะครับ พร้อมยัง ไฟแดงอยู่ไปไม่ได้ ไฟแดง ยา สนุกเกินเหตุ เหมือนนักแข่งจริง หลังจากที่เราไปหลับมา1แมตช์นะคะ ตอนนี้ก็ออกมาร้านกาแฟนะ Bora Bora มันแบบติดหาดเลย เขาบอกมันเป็น feel แบบบาหลีอะไรอย่างงี้ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรามาอยู่กันที่ตลาดปลาญี่ปุ่นที่บางแสนนะ ก็คือตกแต่งญี่ปุ่นสุดๆ เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินเป็นข้าวเย็นนะคะ
She was playing volleyball. I never miss her phone call. She's got me doing somersaults. I swear to God, I think I felt my heart fall. She likes the way I play the game.
อันนี้ชื่อว่า แจงลอนจาลอนอะไรสักอย่าง แบบมาเป็นไม้อย่างนี้เลย แปลกมาก หอมงา นี่อะไรคะ เห็ดชีสเหรอ อันนี้หมูกระทะ แล้วก็อันนี้ ปูนิ่มผัดโหน่ากินเหมือนกันนะ จานเท่าไหร่อ่ะ ได้อยู่ ชิมกันค่ะ อันนี้เมลอนปั่น น่ากินมาก สดชื่น ว้าว กินเลยละลายแล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ ชานมร้านดังของเขาที่เขาทำเป็นรูปราเมง มีหลายรสมาก I am อึ้งไปเลยนะคะ คือหมดทุกอย่างแบบโซเอาทุกรส ขายดีเบอร์นั้นนะ ก็ใครมาก็แวะชิมให้หน่อยละกัน ได้เป็นไดฟุกุสตรอเบอรี่นูเทลล่ามาแทนนะคะ ของโปรดเลยอันนี้ ฮัลโหลค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ เรามากินติ่มซำกันที่ร้านโกปี๊ฮับนะ ร้านนี้ก็ดังเหมือนกันนะ เมื่อกี้นั่งรอคิวมาประมาณ 5-6 คิวเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปชิมกันว่าเป็นยังไง เริ่มที่โซนน้ำ อันนี้ชาชัก แล้วก็อันนี้โกปี๊ฮับ ชื่อร้านเลย ว้าว น่ากินสุดๆ ว้าว เสี่ยวหลงเปา น่ากินจัง พร้อมทาน ขอน้ำจิ้มอีกหน่อย อืม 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 ร้อน อืมไม่เป็นไรหรอก อืม อร่อยสุดคืออันนี้ปลา นี่คือปลานึ่งมะนาวกับปลานึ่งซีอิ๊วอร่อยมาก โอ้ เหมือนทดลองวิทยาศาสตร์ เท่จัด
จำในชินจังได้ปะ เออที่มันโผล่มานั้นน่ะ
ว่ายวนเป็นวงกลมตลกอ่ะ โอ้ พี่เขาให้อาหารทุกคนก็เลยลุมเลย <laughs> โอ้ยกระเบนมันแบบ ผมขอผมขอ ดูดิดูดิดูดิมันจับกระป๋องเลยมันไม่ยอมปล่อยเลย ตอนนี้เขามีโซนใหม่ด้วยนะคะทุกคนเหมือนเป็นตึกใหม่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยใครมาช่วงนี้ก็เข้าฟรี ก็เป็นพวกแบบมีให้จับมีทะเลทรายไม่ใช่ทะเลทรายเขาเรียกว่าอะไรชายหาดแบบนี้ด้วยน่ารักดีนะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านกาแฟ Hidden Lab นะ สุดฮิตมากคือมันติดทะเลเลย บรรยากาศดีมาก แต่แนะนำมาตอนเย็นๆนะทุกคนแบบ 4-5 โมงนี้ฟังมาก็ยังแดดอยู่เลย <laughs> แต่สวยมาก แล้วมันเห็นตึกไอ้ขาวๆเนี่ยน่ารักอะ ตอนนี้นะเรามาอยู่ที่จุดชมวิวเขาสามมุกแล้ว เป็นแบบนี้เลยข้างทางข้างถนนก็จะเป็นริมน้ำเนาะแล้วก็ที่จุดเขาเรียกว่าอะไรถ่ายรูปมันก็คือสปอตไอดอก เฟื่องฟ้า ซึ่งตอนนี้เหลือแค่จุ่มนี้นิดนึง คือมาหน้านี้มันไม่ได้ฟูฟ่องแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเกาหรือเปล่า น้องเฟื่องฟ้าเหลือแค่นี้ เห็นแต่กิ่ง อุ้ยเนี่ยแหละคือบางแสนที่คุ้นเคย เย็นนี้นะคะ เราก็มาเดินริมหาดชิลๆนะ ที่หาดบางแสนแล้วเราก็จะเดินไปตรงหาดวอนนภานะ คือมันเป็นบรรยากาศเด็กๆตอนเก่าๆมากเลย ว้าว กิจกรรมก็คือเหมือนเดิมมากมายบานาน่าโบ๊ทหนึ่ง ลอยห่วงยางหนึ่ง หน้าร้อนปะ
Can I hold your hand when we take the long way home? I can't get enough. You're my favorite drug. Just give me some love. She knows her way around the
สไตล์ริมเลอยู่แล้วแก <laughs> ตอนนี้นะคะมานั่งกินข้าวอยู่ริมทะเลนะ คือฉันก็ไม่รู้ว่าน้องป้ายมันเขียนมา50 บาท ฉันก็นึกว่าแบบ2 คนก็100 เดียวเองแก แต่เขามีระบบแบบ front seat ติดทะเล มันก็จะแบบแพงอีกราคาหนึ่ง เขาก็จะวางเก้าอี้เยอะๆ แล้วบอกแบบมันโต๊ะใหญ่นั่งไม่ได้อะไรอย่างงี้ ฉันก็เลยได้ขยับมาอีก seat หนึ่ง <laughs> เหมือนผังคอนเสิร์ตปะ แล้วก็มาถึงก็คุณป้าจัดแจง สั่งนั่นสั่งนี่ ฉันก็งงอยู่ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง อาหารเริ่มมาแล้วนะคะ ส้มตำต้มยำมาหมดค่ะ แล้วก็นี้หอยลวกอะไร ไก่ย่าง กินให้ตายเลยค่ะ ลืมบอกว่าที่นี่วันเสาร์อาทิตย์นั่งได้ถึงตี 5แม่ เอาให้ตายหลับตรงนี้เลยไหมล่ะ <laughs> มาเลยสิคะ กุ้งหมึกย่าง คือมื้อนี้คือแพงกว่าภัตตาคารหรูนะแม่ สุดๆ จุ่มดอกจุ่มดอก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาชิลๆง่ายๆเนาะ เอาจริงไม่ได้แพลนอะไรเลย คือมาพักผ่อนสุดๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
Call me later, but forgot my name. Moved.